ขันธ์มีสองส่วนนะขันธ์ที่เป็นที่ตั้งของความยึดมั่น กับขันธ์ที่ไม่ได้เป็นที่ตั้งของความยึดมั่น ขันธ์ที่พวกเรามีเนี่ยเป็นขันธ์ที่เป็นที่ตั้งของความยึดมั่นได้ทั้งหมดเลย อย่างร่างกายเราเราก็ยึดนี่ตัวเรานี่ของเรา ความรู้สึกสุขทุกข์ในร่างกายก็เราสุขเราทุกข์ ความรู้สึกสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ในใจ ก็เป็นเราสุขเราทุกข์เราเฉยเฉยอย่างนี้ กุศลอกุศลทั้งหลายนะ ก็เป็นเราโลภเราโกรธเราหลงนะ เมื่อเป็นเข้าไปยึดนะพอยึดแล้วก็เป็นตัวเราเป็นของเราขึ้นมา เออจิตนะ เป็นของที่เรารักใคร่หวงแหนที่สุดนะ สำคัญมั่นหมายมากที่สุดว่านี่คือตัวเรา อย่างในเนี้ยเราจะรู้สึกว่ามีเราอยู่คนหนึ่ง แล้วเราคนนี้นะพอร่างกายนี้ตายเรา ตัวเนี้ย ตัวเดิมนี่แหละ ก็ทิ้งร่างที่เน่าเปื่อยนี้ไปไปหาร่างใหม่อยู่ เนี่ยเราจะมีความรู้สึกนะว่าจิตใจนี่คือตัวเรา และเป็นตัวเราอย่างเหนียวแน่นเลย อย่างร่างกายเนี่ยเราเห็นว่าเป็นตัวเราแต่เรารู้อย่างหนึ่งนะ มันไม่ข้ามภพข้ามชาติอะพอตายแล้วก็ต้องทิ้งไว้ แต่จิตเนี่ยเรารู้สึกว่าเอาข้ามภพข้ามชาติไปได้ เมื่อในความ ยึดถือจิตเนี่ยจะเหนียวแน่นที่สุดความเห็นผิดว่าจิตคือตัวเราเนี่ยเป็นของที่เหนียวแน่นที่สุด ดูยากที่สุดนะ เนี่ยสิ่งที่เรียกว่าอุปาทานขันธ์ก็คือขันธ์ ที่เป็นที่ตั้งของความยึดมั่น คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ โดยเฉพาะจิตเนี่ยยึดถือเหนียวแน่นที่สุด แล้วขันธ์อะไรที่ไม่ใช่อุปาทานขันธ์ อย่างพวกโลกุตระจิตทั้งหลายก็โลกุตระเจตสิกที่เกิดร่วมกับโลกุตระจิต อันนี้ไม่ใช่อุปาทานขันธ์ อย่าง ในขณะจิตที่เกิดอริยมรรคเกิดอริยผลหรือจิตที่ทรงพระสมบัติอะไรอยู่เนี่ยนะ ใช้นิพพานเป็นอารมณ์ จิต ที่เป็นโลกุตระนะ จะไม่ใช่จิตที่ถูกยึดถืออยู่ แต่จิตเข้าถึงโลกุตระได้เพราะปล่อยวางไม่ยึดถือ นี่จิตก็เกิดร่วมกับเจตสิกเจตสิกที่เกิดร่วมกับจิตที่เป็นโลกุตระ ก็เป็นโลกุตระเจตสิกไปด้วย อย่างสติก็เป็นโลกุตระเจตสิก สมาธิปัญญาอะไรที่เกิดร่วมกับ จิตที่เป็น อริยมรรคอริยผลในขณะนั้นก็เป็นโลกุตระพวกนี้ไม่ใช่ที่ตั้งของความยึดมั่น